สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณครูเปิดประตูให้นะ กลับบ้านดีๆนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะลุงเยิบ
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีครับหนูอ้อม ไปแล้วนะครับ
บึนบึนจริงจริง บึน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 จริงจริง บึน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  บึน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  บึนบึนปินปิน บึนบึน บึนบึนปินปิน
เล่นอะไรครับลูก
ก็จักรยานของน้องอ้อมแสนสวยไงคะ บึนบึน บึนบึน ปินปินบึนบึน บึนบึนปินปิน ป๋าคะป๋าคะจักรยานของน้องอ้อมมันตกหลุมตรงนี้ค่ะ
ฝาท่อเหรอลูก พ่อเป็นแค่คนคิดนโยบาย แต่พ่อไม่ใช่คนวางฝาท่อนะลูก ลูกก็ขับไปทางอื่นก็แล้วกัน
จริงจริง จริงจริง จริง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 ป่าคะป่าคะทำไมตรงนี้มันเป็นหลุมล่ะคะและจักรยานของหนูมันจะไปได้ไหม
มีคนเอาถนนไปกินน่ะลูก ลูกก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกัน
คนมันเป็นก็อดซิลล่าเหรอคะ
อืมไฟแดงสมัยนี้มันนานนะ รถติดยาวเป็นหางว่าวเลย
ทำไมต้องมีไฟแดงด้วยล่ะคะ
ไฟแดงเนี่ยนะลูก เขามีไว้ไม่ให้รถที่มันเยอะๆเนี่ย มันชนกันไงลูก
แล้วจักรยานมันไปที่มีรถเยอะๆได้ไหมคะ
จักรยานสีชมพูด้านนอกน่ะนะลูก ได้สิจ้าลูก ก็ใช้ไบค์เลน หรือไม่ก็ชะลอไฟแดงสำหรับจักรยานไง หรือที่ที่ปลอดภัยที่สุด ก็คือสะพานลอยสำหรับจักรยานไงลูก
ไม่เห็นจะมีเลย
อ๋อ รอการอนุมัติอยู่จ้ะลูก
ป่าคะป่าคะ
จะถามอะไรอีกเหรอลูก พ่อเริ่มจะรำคาญแล้วนะ ถ้าลูกขับจักรยานสีชมพูไม่ได้ พ่อก็จะไม่ขับจักรยานอีกแล้วนะ สวัสดีครับ คุณบอกปฏิเสธไปเลยนะ วันนี้ผมมารับลูก
สวยแล้วครับนาย
ชนจักรยาน นี่คุณขับจักรยานยังไงของคุณเนี่ย คุณขับเข้ามาในเลนรถยนต์ได้ยังไง คุณรู้ใช่ไหมว่าขับมาในเลนรถยนต์เนี่ย มันอันตราย แล้วคุณยังจะขับมาอีกใช่ไหม
ขอโทษครับที่ผมหลุดรถตรงเนี้ยครับคาจักรยาน แต่ไม่เป็นไรอะครับเป็นแผลนิดหน่อยโอเคครับผมขอโทษจริงๆครับ
เออแล้วรถผมอ่ะคุณจะรับผิดชอบยังไง
คือผม
อ่ะนะ นะก็ไม่จำเป็นก็ได้ถนนเส้นนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีไบค์เลนก็ได้จะเจียดมันไปนะ น่าคุณนะทุกอย่างโอเคเหมือนเดิมตามตกลงกันไว้เดี๋ยวคุณเอาหน้าสบายมากสบายมากผมดูแลอยู่ไม่มีปัญหา
ท่านครับ
นะครับ
จักรยานของหนูพังเลย จักรยานสีชมพู ไม่ปลอดภัยแล้วมันจะอยู่ที่ไหน
เออท่านครับ
เดี๋ยวคุณผมกำลังคุยเรื่องงานอยู่
คือท่านครับคนใช้ถนนเนี่ยมันก็มีหลากหลายนะครับแล้วเราอ่ะก็เดือดร้อนกันจริงๆนะครับรบกวนให้ความสำคัญกับทุกๆคนที่ใช้ถนนด้วยนะครับ
เดี๋ยวคุณบุญผมคุยธุระอยู่ เดี๋ยวคุณบุญผมคุยธุระอยู่ เตรียมฉลองกันได้เลยนะ ไม่ต้องรถแล้ว ไว้เจอกันน่าโอเค อะไรนะคุณว่าไงนะ
ท่านเป็นกอซิลล่าหรือเปล่าครับเป็นกอซิลล่าหรือเปล่าเป็นกอซิลล่าหรือเปล่าเป็นกอซิลล่าหรือเปล่า